สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นไม้มงคลของไทย ต้นไม้ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ที่ผมเปิดให้ชมคือต้นคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ คูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ก็เป็นหนึ่งในเก้าไม้มงคลของไทยนะครับ ความหมายอันเป็นมงคลของต้นคูนที่หลาย ๆ ท่านจะปลูกต้นคูนในบริเวณสวนที่บ้าน เขาบอกว่าบ้านใดที่ปลูกต้นคูนนะครับ จะทำอะไรก็ทวีคูณ มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งมีความเจริญรุ่งเรือง ลักษณะเด่นของคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ เป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ เหมือนคูนเหลืองราชพฤกษ์นะครับ หลายๆสถานที่ จึงนิยมคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ไปนิยมจัดสวนเพื่อให้ความร่มรื่น ไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการ ร้านกาแฟ หรือจะเป็นบ้านจัดสรร บ้านพักตากอากาศ ต้นคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์มีดอกที่สวยงาม กลีบดอกก็จะมีหลายๆสี เขาจึงเรียกว่าคูนสายรุ้ง ดอกของคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์เป็นต้นคูนที่ออกดอกหลายเดือน ช่อดอกจะค่อยๆยืดยาวไปบางต้นนะครับ ก็จะยาวถึงสองเมตร ระยะเวลาออกดอกบางต้นก็จะอยู่ได้ประมาณสี่เดือน ไม่เหมือนกับคูนเหลืองราชพฤกษ์ ซึ่งออกดอกไม่กี่วัน ลักษณะเด่นของคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ ดูแลง่าย ทนแล้ง สำหรับท่านที่สนใจต้นคูนรัตนพฤกษ์นะครับ ก็เป็นต้นไม้ปลูกแล้วขายได้ นิยมทำไม้จัดสวน ไม้ขุดล้อม ประดับสวนอาคารบ้านเรือน หน่วยราชการ คูนชนิดนี้ไม่มีเมล็ดนะครับ มีแต่ดอก ไม่มีฝัก ไม่มีเมล็ด การขยายพันธุ์นิยมทาบกิ่ง หรือว่าการตอนกิ่ง หลังจากได้กิ่งตอนไปปลูกก็จะได้ดอกที่เร็วกว่า ต้นคูนที่เพาะเมล็ดนะครับ บางต้นปลูกเพียงหนึ่งปีก็จะมีดอก หรือท่านที่สนใจอยากจะได้ไม้ขุดล้อม หลังจากปลูกแล้วก็จะมีดอก สำหรับที่ต้องการความไวปลูกและเห็นดอกเลย สำหรับท่านใดที่สนใจต้นคูนสายรุ้งรัตนพฤกษ์ ทางสวนของเราก็มีกิ่งพันธุ์หลายไซส์หลายขนาด หรือท่านต้องการจะปลูกเป็นไม้ขุดล้อมต้นใหญ่ๆ ทางสวนของเราก็มีหลายไซส์หลายขนาด สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้ได้เลยนะครับ